ในโอกาสครบรอบ สอง เดือนการทำงานของคสช.นะครับโพลต่างๆก็ออกมาสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อการทำงานของคสช.ด้วยนะครับ
ค่ะไปติดตามแต่ละโพลกันเลยค่ะ
ครับเริ่มต้นกันที่สวนดุสิตโพลนะครับผลสำรวจชี้ว่าภาพรวมประชาชนเห็นว่าคสช.ยังคงสามารถควบคุมสถานการณ์บ้านเมืองได้ดีไม่มีความขัดแย้งหรือชุมนุมเคลื่อนไหวการจัดระเบียบสังคมทำได้อย่างเป็นรูปธรรมมีผลงานการบริหารประเทศได้ดีจุดเด่นของคสช.คือการทำเพื่อคืนความสุขให้กับประชาชนแก้ปัญหาที่รวดเร็วเด็ดขาดกล้าตัดสินใจสำหรับความพึงพอใจของประชาชนพบว่าประชาชนเกินกว่าครึ่งรู้สึกพึงพอใจมากเพราะสามารถทำงานตามแผนที่วางไว้ได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ในขณะที่ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสำรวจความคิดเห็นต่อระดับความสุขของคนในชาติพบว่ามีความสุขเพิ่มขึ้นเพราะปัญหาความขัดแย้งสงบลงคนในชาติไม่ทะเลาะแบ่งฝ่ายมีการแก้ปัญหาด้านต่างๆอย่างเป็นระเบียบส่วนความคิดเห็นต่อรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวประชาชนส่วนใหญ่ยังเห็นด้วยเพราะเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปประเทศให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นมีการลดทอนอำนาจของนักการเมืองเพื่อความโปร่งใสในการบริหารบ้านเมือง ทางด้านชมรมนักวิจัยไทยเพื่อความสุขชุมชนมีการสำรวจความพึงพอใจนะครับโดยในภาพรวมของแกนนำชุมชนพบว่าคสช.ได้คะแนนความพอใจในภาพรวม แปดจุดหกเจ็ด จาก สิบ คะแนนโดยประเด็นที่เป็นที่พึงพอใจได้แก่การปราบปรามอาวุธสงครามการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวการสร้างความปรองดองการรักษาความเป็นกลางให้ทุกกลุ่มทุกฝ่ายและแนวทางการพัฒนาประเทศในภาพรวมเป็นต้นทั้งนี้ผลสำรวจยังชี้ให้เห็นนะครับประชาชนเกินกว่าครึ่งยังสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.เป็นนายกรัฐมนตรีมากถึงมากที่สุดครับ